สวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ มาสเตอร์ ติทช์ หนึ่งสี่ห้า ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบสี่ ที่ข้าพเจ้า นางสาวกันภัค ณสุแก้ว ขอถวายเสียงสวด สาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่ สอง บทสวดบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุณิหิตระโมทานิ ทะละมาโนทานิ ปารมิจทิสติ ยาวชิวัง อหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สนังคโต ปูเชมิ รัตนตะยัง ธัมมัง จารามิ สตินา บทที่ สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเรสุ อัตตะคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชาสสุนันตุ สังฆโมคคัง สังเคกาเมจรุเป คิริสิขะระเตจาตริเขวิมานี ทีเประเทจคาเม ตรุปนคาเน เคหะวรุหิกิเต ภุมาเยนตุเทวา สารทาวิสเมยคันธัพพนาคาติตันตาสันติกยัง มุนิวรวจนัง สาธุมิสุนันตุ ธัมมัสสวนโก อายพันตา ธัมมัสสวนโก อายพันตา ธัมมัสสวนโก อายพันตา บทที่สิบ บทสวดปุพพภาคะนามการนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ ห้า บทสวดไตรสรณคมปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมโหสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมโหสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมโหสัพพทา บทที่ เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเม รัตนพุทธสรีระจิตตัง ธัมมังนะเม รัตนพุทธวิสุทธสีลัง สังฆังนะเม รัตรัตนพุทธสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติระนังรัตนตะยวหัง สัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อโยยะอุตะคุณโยคะวสัพพวัตตัง อสุมิตยังหิปิ ตเถวะยถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเลสัมมาสัมภเวนะโลเกกทาจิตจเจเรนจะปตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติอติทุทัสถังวิญญูหิปันทิตะชนิหิ วิชัญญะรูปังโลกัมหิเกจิกทันจุปรปนิยัง เกสันติสุตุวิธิตังคุณกายตายะนายมิหิเยวะชนะตายะสุปิสุตัมปิสมุปสตังมนสิสุทธปสาทธานังปุญญธิ กานะ มะสมุตตมะปุณภูมังทุกขาปมุจจะ นะมุขะสนังคาตานังปูชาระเหโสปรมะภูชนยังนิพพานัสสจิกิริยา จุปะนิสยถังสมากิส ละ อะกิกิเลสมะละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเร หุปะเสวนิยังปาเนหิจาปิสสตังอสรนังคณะ ขมนียเมวะตัสมาหิตังเตระตังสรนังคาตมหะ รตินทิพังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมจาปิสสตังสุปสันนจนะจิตาตถานุปาริจริยาสัทธารธาจะปุญเญนะตถาสุกเต นะสุขีภวิมุเตชนะตัสสะจะสถาปิสวัสดิโหตุโยเจทะธรรมวินัยมหิปะมานะภูโตโลกุตราพิสมโยนิยโตวชังตโสปนิสยะจยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทะกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาวหามราปะกโถสามังวุโธสุกโตวิมุตโตโม มารัสสะปาสาวินิโมจยันโตอเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรนังเสสานามามิโลกัสสะนาทันจะวินายกัจจะตเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายจะวินัสมินโตธัมโมทัชโยวิยตัสสะสถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมัทธารัสสะธารีรัตตโวสติกโรสุติโนธัมมังวรนังเสสานามามิโมหะปะทานังอุปสันตถาหังตเตยสะเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินัสมินโต สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปะกิเรสเชตาสันโตสยังสตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิตังกโรติสังฆวรตังศีสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีรติถิงตเตชะสะเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินัสมินโต บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะติทะนะโมมหาสังคสปิวิสุทธสีรติติโนนะโมโอมาตายะรัตสะรัตนตยสะสรุกังนะโมโอมะกาติจสะตัสสะวัตถุตายะสปินะโมการปะภาเวนะคัจฉันตุอุปทวะนะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมาสมัยสูตรเอวเมสตังเอกาสมัยังภควาสักเคสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัจจมาตหิภิกขุสัทธิสัพเพวะอาตหิทัสสิจโลกาธาตุเทวดาเยภุยนะสนิปิตาโหติภควันตังทัศนยภิกขุสังฆัญจะยานุอา อนาโคจุตังสุทาวาสิกา สุทาวาสกายิกนังเทวรังเอตาโทสิอยังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัจจมาตหิภิกขุสัทธิสัพเพวะอาหารติหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยนะสนิปิตาโหติภควตังทัศนยภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยมิยนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสติกิปเจคาถาปัสเสยมติอนุโขตาเทวตาเสยทัพพินามาปะรวะปุริโสสัมมหิตังวะปะหังปัสสาเรยปัสสาริตังวะปะหังสมิชยะเอวเมวะสุทาเวสเสเวสุอเตติทาภวโตปุโรปตุ ภควโตปุระโตปตุราสุอนุโขตาเทวตาภควันตังอภิวเทวา เอกมตาทัสสุเอกมตาตาโกเอกา เทวตาภวโตสติกอิมังคาถาภาสีมาสมโยปวานัสมิงเทวกายะสมกตาคาตามอิมังธรรมะสมยังทัคไคตายวะปะราชิสังหติอนุอปราเทวตาภวโตสติกอิมังคาถาภาสีตตระภิกขุสมาทาหังสุจิตังอนุชุกะมะคะสุสารทิวะเนตานิคหิตวะอิริยานิรักติปริทัติอนุอปราเทวตาภวโตสติกอิมังคาถาภาสีเชตวะสกีราชเชตวะปริคังอิทกีระโอหจมะเมชาเตจนติสุทธาวิมา จักขุมัตตาสุทันตสุสุนคติอรุอปราเทวตาภวโตสนิกอิมังคทังอัปสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสน เตคมิสติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติติอรโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภุยนะภิกขโวอภิกขเวทัสสุโลกทัสสุเทวตาสนิปิตาหนติตถาคตังทัสสยะภิกขุสังฆาจะเยปิเตภิกขเวอหิสุงติตามัทนาโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควตา เอตปรมิยะเทวตาสนิปิตาอหิสุเสยทปีไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทางโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควตานังเอตปรมิยะเทวตาสนิปิตาภวิสันติเสยทปีไมหังเอตาระหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามนิจิริสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิตังสนาถะสรุกามนาสิกโรธาปัสสิสมิติเอวังปเตติโขเตภิกขุภาวโตปัจจโสสมภวะอิตาทโวจะ สิโลกะมนุกสามิยถาภูมิตาทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังพิตตาสมหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมาสัพพิสัพพโนอทาตามนัสสาสุทาวิปัสสนามนวิราภิโยปัญจสเตยตวาวนีกาปิรวัตเวตะโตอมติสถาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกโวเตจะอัตตปามะกงสวะพุทธศาสนาเทสัมปตุรุยานังอมุสนาทัสนังอภิเกสั สตมะคุงทัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสาสนาอมุสนะมนัสสุงอภิเกนตมะทคุงทิสาสัพพะประหุตจัสสพาปิยาววกิตวนาจักขุมาตโตอมริสถาสาวเกสาสเนรเตเทวกายปิกันตาเตวิชนาถาภิกโวเยวังติสามิคิราหินุปปโสสัตตสาสาวยะขะภูมากเปวัตวาเอทิมันโตชุติมันตวนะวัตโตยัสสเสโมมทามนาภิกขโมภิกขณะสมิติวนาชาสาสาเหมวตายะขณะตาวิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวัตโตยัสสโนมทามนาภิกขโมภิกขณะสมิติวนา สาราคิราดิสาสายะขานาตาวิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวัตโตยัสสโนมทามนาภิกขโมภิกขณะสมิติวนาอิเจเตโสสาสาสายะขานาตาวิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวัตโตยัสสโนมทามนาภิกขโมภิกขณะสมิติวนาเวสามิตาปัญจสตายะขานาตาวิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวัตโตยัสสโนมทามนาภิกขโมภิกขณะสมิติวนากุปิโรราชหิโกวิปุลสานิเวสังพิยนังสตาสาสังยะขานาปิรูปาสติกุปิโรชคาอิโกสุปะคาสมิติวนาปุริมิจทิสังราชาทัตตะโตปัสสติคัตตปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสาภโวอิทานามามาลาอ่าอิทานามามหาปราอิทิมันโตชิติมันโตวดามันโตยัสสิโนมทามนาภิกขโมภิกขณะสมิติวนาทักขินันจทิสังราชาวิโรโหตปัสสติกุปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสาภโวอิทานามามาปราอิทิมันโตชิติมันโตวดาวัตโตยัสสิโนมทามนาภิกขโมภิกขณะสมิติวนา ปัจฉิเมนะ ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปวิรูปโคปัสสตินะคะที่เป็นมหาราชายสสิโสปตปิเตสาภาโวอิทานามามาปราอิทิมันโตชุติโตวดามันโตยัสสิโนมทามนาภิกขโมภิกขณะสมิติวนาอุตตรทิสังราชากุเวโรตปัสสติยะขณะที่ปริมหาราชายสสิโสปตปิเตสาภาโวอิทานามามาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยัสสิโนมทามนาภิกขโมภิกขณะสมิติวนาปริมัน ปริมันทิสังทัตตาโตทักขินาวิโรโคปัจฉิเมนะวิโรโภกุโรอุตรทิสังจตรุเตมหาราชาสมันตาจตุรทิสัตตมนาทาสุวเนกาเปโรเตเทสังมายานุทัสสาอาคูวัญจนิกสัทธามายาคุเรตุเวเทตุวิภูจาวิโทสาจันทนุกปัสเสโตจะกิโลคันโดนิคันโดจะปนโตโอปะมโยจะเทวสุโตจมาตาริจตเสโนจะคันโพนรราชา ชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวทิมปรุเจยวัชสาเอเตจานิจาราจโนคันธภาสะราชุพิวัฒมาภิกมุภิกขุนังสมริวนัง อาทาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตาชกากัมปัสสนาคูปายาคาสยาทิพิยามเนทัตตาถาจะอาคูนาคายสติโนเอรามนุมหานาโคสุปคาสปริวนังเยนาคาราเชสาสารันติทิพาทิชาปคิวิสุจจักขูเวหายสาเทวนามัชฌปตาจิรา สุปนาอิติเตสานามาเพนทานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมามังสิพุทโธสันหายวจาหิอุปวิหาตานาคาสุปนาสนามังคังสุพุทธังชิตาวชิระหเถนะสมุทธาอสุรเสตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกรกจามาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุติจระปาโทนมุจิสหสตัญจะปริพุตนังสเพเวโรจนะมกาสนะหิตวังปริเสนังราหุปทามุปะขมงสามิรณิพัทันติภิกขุนังสปริวนัง อาโปจเทวาปฐวิจเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณเทวาโสโมจะยะสัสสะเมตตากรุณากายิกาอคุเทวายสัสสิโนทัสเสตทัสทากายสเพยตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสปริวนังเวทุจะเทวาสันติชาอาสามาจัตุเวยมาจัทสุปปนิสาเทวาจัทธมคุปรกิตานสุริยสุปนิสาเทวาสุริย สุริยมาคุปรกิตานาคตานิปรกิตวาอาคุปทวรากาวสุนวัสเสโตสกุปะคาวริโตทัสเสตทัสรากายาสเพยตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวดาวโตยัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสัพนินังอาดาคูสาภูเทวาชารมคิสิการิวาริตกาจารุชาจาอุมาปุปานิบาสิโนวรุณาสาสมาจาอจุลา อจุตาจะอเนจักาโสยวิจราคูอคูวาสเน วาสวนิสิโนทัสเสตทัสทากายาสเพยตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวโตยัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสัพนินังสามนามหาสมนามนุสามนุสจมาคิทาปัจจุสกาคูคุมนุสกาอัตคูอารโยเทวาเยจารุหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอคูเทวายสสิโนทัสสิเตทัสสากายาสเพยตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวโตยัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสัพนินังสุขากรุมหาอรุณาอคุเปนาสสหาอุดาตะไคหปะมะขาคูเทวาวิจักนาสทามตาหารคชาปิสกาจายสสิโนทายะทานายะอาคาปิโนริสาอภิวสติทัสเสตทัสสกายาสเพยตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสัพนินังเคมิยตุติรายามากรกาจายสสิโนสปิตการามาเสถาชุตินาอาชุตินามาจะอาสวานิมานาลติโนขวดหาคูปนมีตาทัสเสตทัสสกายาสเพยตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสัพนินัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพยตะวิโนนามนวะเยนะอาคารทรงยจัญญสัสสะสหปุพุทธชริมคีราโอคตินามานาสวังทักขิมคตนาคันจัทวะสิตติตังสุภามาระอะสุภามาปรมาโตจัปปุตตาอิทิปโตสหสนังคุโมติโสจะโสปคาสปริวนังสาสพัมมโรกนามหาพามาพิติตติอุปปโนชิติมันโตพิสมากยาสโสทัสเสถะอิสราคูปัจเจกวัสวัติโนทิสัญจปัจจโตอาคาหาริหาริโตปริวริโตเตจะสเปภิกเดสิเตเทเวสพัมปเคบาราสินาภิกมิปัสสกาสามันทิทังอิทัคคาถาพระธาระหินะพทังพระโวสมันตปริวริทะโมมุนะกจินังอิติตถามาสิโนคาสินาปิสยิปเนนรมหาจะสารกตวานาเพระวังยถาปุสกุเมโคทานายโตสวิจโคทาโสปัจจุทาวติสังกุโตอสยวเสตัจจสพังพยาววกิตวาราจักคุมันตโตมณิสถานสังคีสาสเนระเต มารสินาภิกมามาราเสนาภิกันตาเตวิชนาตภิกโวเตจะอัตตปมะกรุสรพุทธศาสนาวิตาระเคปะกมุงเนสามโมมาปิอิจโยสเพวิยสังฆมาวิยริรายสสิโนมุทติสาภูริสาวกาเตชเนสุตติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังเสวนาจะพารานังปฏิทานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตามมุตตมังปฏิรูปเทสวโสจา
อยากกินส้ม
ปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตามมุตตมังพหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสีโตสุภาษิตาจยวาจา
สั่งไม่ได้อะสิ
เอตามมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังปตทารัสสังโฆอนาคุราจักมันตาเอตามมุตตมังทานันจะธรรมจริยจะยตกนันจะทังสังฆโหอนวชานิกัมมานิเอตามมุตตมังอรติวิรติปปามัชฌปนาจะสัญญโมอปามโนจะธัมเมสุเอตามมุตตมัง
มันมีแต่หน้า มันเป็นเยลลี่ มันนุ่ม
คารโวจะนิวัตโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสะวะนังเอตามังคารุตมัง คันติจะโสวะจะสตาสมานานันจะทัสนังกาเลนะธัมมะสากฉาเอตามมุตตมังตโปจะพามยจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานัสสกิริยาจะเอตามมุตตมังพุทธะโลกธรรมหิจิตัง ยสะนะกัปปติ อโศกังวิรชังเหมังเอตัมมะตุมัง
อันนี้มันขายตั้งแต่ปี
เอตาทิสานิกตวานะสัพพะมาปราหิตาสัพพะโสถิงคจันติตันเตสังมังคะระมุตตามันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต
ร้อยกว่าบาท
ยังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวาลังวายังระรังเมตังนโนสมังอริตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทระรังเปตังเอเตนะสัจจนะสุภโต
ห้าสิบบาท
ขยังวิราคัง อมตังปณิตังยทัชฆาสกายมุนี สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมถิกินจิอิทัมปิสังธัมเม ระรังเมตังเอเตนะสัจจนะสุภโตยามพุทธเสโทปริวานายิสุจิงสมาธิมานันตะ ริกัญญะมหุสมาธินาเตนะสโม นะวิชติอิทัมปิธัมเมระรังเปตังเอเตนะสัจจนะสุภโตเยปุคระอัฏฐสตัง สัตปัสอาสตังปัสสัทธาจตานิ จตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขทัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมาปราอิทัมปิสังเกรังปณิตังเอเตนะสัจจนะสุภโต เยสุปยุตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโคตะบัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุชามนาอิทัมปิสังเกรังปณิตังเอเตนะสัจจนะสุทิโหตุขิทังปรังนวังนันทิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวสมิงเตขินาปิชาวิรุหิฉันทานิพันติเทรายทายาปฏิโปอิทัมปิสังเกรังปณิตังเอเตนะสัจจนะสุโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวะอัตตหเวชิตังเสยโยยจยังอิตาราปชาอัตทันตสะโปสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะ เทโวนะคันธโพ
มันไม่ใช่ขนมปังนะคะ
นะมาโรสะโพมุนา ชิตังอปชิตัง
อันนี้เขาต้องไปดูในตลาด
กะอิราตถารูปัสสะจันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชานาตาปัสสตาอาราตา
ไม่รู้เรื่อง ตลาดไทยตลาดอะไร
สัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุตุมเหมาอนุสเวนะมา
ส้มของ
ปรัมมะปรายมานิติกิรายมาปิฎกสัมปทาเนนะมาตกะเหตุนา ตกะเหตุมานยคะเหนะมา อาการปริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชานักขติยามา ภัพพะรูปตายะมา สมโนโนครุยถาตุมิเห อัตนาวชเนยถะอิเมธัมมา อกุสลาอิเมธัมมา สวัชชาอิเมธัมมา วิญญูครหิตาอิเมธัมมา สมัตตาสมาธินา อหิตายะทุกขายะ สังวัตตันติ อัตตุมิเห ปัจจเหยยถะยถาตุมเห อัตนาวชเนยถะอิเมธัมมา กุศลาอิเมธัมมา อนวัชชาอิเมธัมมา วิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมา สมัตตาสมาธินา หิตายะทุกสุขายะ สังวัตตันติ อัตตุมิเห อุปสัมปชะวิหะเลยถติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมะปามายุงชรุปนิตัสสะนะสติตานาเอตังพยังมรณิเปคามาโนปุญญานิกิรัฐสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมะปามายังชรุปนิตัสสะนะสติตานาเอตังพยังมรณิเปคามาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโขโยทะกายนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปรสะ สุขายะโหติยังชีวมาโน ปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสิโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสิเน นะทุกติงขจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอรนิพิเตติทุกเขเอสามโหสิติยาสัพเพสังขารา อาทุกขติยถาปัญญายปัสสติอรนิพิเตติทุกเขเอสามโหสิติยาสัพเพธัมมานัตตติ ยถาปัญญายปัสสติอรนิพิเตติทุกเขเอสามโหสิติยาบทที่สิบหกบทสวดอปนกะชาดกอปนกถานะเมเกทุติยังอวุตกิกาเอตทัญญายะ เมธาวีตังคันเหยะอปนกังพาหุงเวสนังยติปปะทนิวนานิจาอารามรุขเจตายานิมุสาพยตชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนมุตตมังเนตังสนมะคะมะสัพพทุกขปมุจติโยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสนังคโตจจาริอริยสัจจานิสมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยัญจะทังคีกังทุกขูปสมะคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสนมุตตมังเอตังสนมะคะมะสัพพทุกขปมุจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดวัฏเทกรัตตคาถาอติตังนานะ นานวะขเมนัปติกังเคนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะติตังพีนันตะปตัญจานาคตัง
เขาตื่นตอนเช้าแล้ว
สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันจะ
ลูก มันหิวข้าว
โยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ
ตื่นตอนเช้าแล้ว
อสังหิรังอสังกุปังตัง
ป้อนยา
วิธามนุภรุเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอเชวะกิจจมาทัปปังโกชยามังสุเว
ป้อนยาเสร็จ นอนอยู่แป๊บนึงทำอะไร เอ้า เห่าเรียกกินข้าว
พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะสู่ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังการันตินะมหาเสนีนะมัจจุนาภาวะความผัดเพียรกับมัจจุราชผู้มีชนะยานั้นย่อมไม่มีกระทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามรทิตังตังเวพระเดกะระโตติสันโตอจิตเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปัญญาอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล
เห่า เห่า เห่าแบบเกรงใจ เห่าแบบเกรงใจ
บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะแปลชราธัมโมหิชรานัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธินัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธัมโมหิมรณังนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้
เห่าแบบเกรงใจ ถ้าเห่าแรงก็ไม่ได้นะเห่าแบบเกรงใจ
สัพเพหิเมปิเยหิมนาปิหินานาภวินาภาโวราจาระเวเพียงตังคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสาโกมีกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปริสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาปวิสามิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอมีหิอภินังปฏิเวทิตพังเราต้องหนักพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญบทที่เก้าบทสวดเทวดาอุยโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิ อ่าโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัพพทังมุญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติติยาทานังทัตถันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนา ยะตังโหตุคัจฉตุเทวราคาสัพเพพุทธาปราปตาปฏิกานันจยังพระรานันจติเชนะกัมปะทิมิสัพพโสบทที่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหัตถวิยังปฏิทานคาถาโยปนามเสยาเทวตาสันติวิหาร อ่า ยาเทวตาสันติวิหารวัสนีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงเตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาสถิงกรณติทะวิหารมัทะเลเทราจามาชานามกาจัพพิกโวสารามิกาทานปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสราสปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชาราภุชาเยปิจัทสัมภาวะสังเสทธาตาอรโวปปติกานิยติการธรรมะรังปริจเตสพเพปิทุกสะกรณตุสังขยังทาตุชิรังสตังธัมโมธรรมัทธาราจัปุคราสังโฆโหตุส สมโควะอรายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนอุทิงสัมปาปุญญามะธัมเมอริยปวิธิเตบทที่เอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานาคาถาแปลหาทวิยาปฏิทานาคาถาโยปนามาเสปุญญสีธานิกตสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภคิโนโหนตุสตานันตาปามานกาเยปิยาคุณวตาจะมหังมตาปิตาทโยทิฏฐาเมจา ปะยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะวินิโยสตาติทันติโรกสมิงเตภูมาจะตุโยนิกาปัญเจกจะตุโวกราสังสนันตาภวะภเวยารังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังหิเวทยุง มยาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขาชีวิโนเขมะปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในภูมิสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพในและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจึงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเหตุเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอได้เทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเป็นด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ